จงบินอย่างนกอินทรีอย่าคลุกคลีกับฝูงนกกระจอกนะคะ โอปราห์วินฟรีได้กล่าวไว้ค่ะ วันนี้นะคะมีปอมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งอยากมาเล่าให้คุณฟังนะคะ หลายๆคนนะคะคิดว่าการที่คุณเนี่ย คบเพื่อนหรือแบบคบใครที่เรียกว่าเป็นกลุ่มในวงการเดียวกับคุณเนี่ย คุณเนี่ยอย่าไปคบคนที่เก่งกว่าคุณ เพราะจะทำให้คุณเนี่ยดูด้อยกว่า เพราะจะทำให้คุณดูไม่เก่ง เพราะจะทำให้คุณเป็นรองเขา เพราะจะทำให้คุณเนี่ย ไม่สามารถสู้เขาได้ แต่คุณรู้ไหมคะว่าในกฎความสำเร็จโดยแท้จริงแล้ว ถ้าวันนี้ชีวิตคุณรายล้อมด้วยคนที่เก่งกว่าคุณ คนที่มีความสามารถมากกว่าคุณ คนจงรู้ไว้นั่นคือกำไรชีวิตของคุณละค่ะ เพราะอะไรคะ การที่คุณรายล้อมด้วยคนที่เก่งกว่า การที่คุณรายล้อมด้วยคนที่มีศักยภาพในตัวสูงมากๆ อัตโนมัติค่ะ ตัวคุณจะพัฒนาตัวเอง พัฒนาศักยภาพตัวเองให้เก่งเหมือนคนที่เก่งกว่าคุณค่ะ ให้เก่งเทียบเท่าหรือมากกว่าคนที่เก่งกว่าคุณอยู่ณปัจจุบันค่ะ เราเรียกกฎข้อนี้ว่ากฎค่าเฉลี่ยนะคะ และโอปราห์วินฟรีก็เปรียบเทียบว่าวันนี้จงบินให้สูงอย่างนกอินทรีอย่าคลุกคลีกับฝูงนกกระจอก เพราะเท่ากับว่าการที่คุณเนี่ยเลือกรายล้อมคนที่เก่งกว่าทำให้ค่าเฉลี่ยในชีวิตของคุณสูงขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ วันนี้ชีวิตของคุณนะคะ ถ้าคุณรายล้อมด้วยคนที่มีศักยภาพที่สูงกว่าคุณ 5 คนด้วยกันค่ะ ในชีวิตของคุณ 1 ปีถึง 3 ปีนะคะ ที่คุณรายล้อมด้วยคนเหล่านี้ค่ะ มาตรฐานชีวิตของคุณจะอัพขึ้นไปอย่างคนเก่งที่เคยรายล้อมในชีวิตของคุณเลยค่ะ นี่คือกฎค่าเฉลี่ยค่ะ ถ้าวันนี้คุณสนใจนะคะ ที่จะรับความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับ mindset คนสำเร็จการพัฒนาตัวเองนะคะ และการเรียนรู้เทคโนโลยี IT เกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะ คุณสามารถติดตามครูมิปอได้ที่เพจราชินี IT ครูมิปอ X Mom Marketing ค่ะ